ฮือฮา อาเซียนทึ่ง วอลเลย์บอลสาวไทย ทุบประวัติศาสตร์ทำสถิติเรื่องนี้มากที่สุด เก่งมากจริงๆ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรากันนะคะ เรียกได้ว่าในปีนี้นะคะ สาวไทยของเราค่ะ ท็อปฟอร์มมากๆเลยทีเดียวสำหรับทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ได้กลายเป็นชาติหนึ่งเดียวจากย่านอาเซียนที่ถูกส่งออกนักกีฬาไปลุยยังลีกต่างแดนอย่างสุดทึ่งในฤดูกาลนี้ ด้วยการย้ายสู่ลีกต่างแดนมากที่สุดในประวัติศาสตร์ลูกยางไทยมากถึง ยี่สิบ คน โดยเพิ่งเปิดตัวสดๆร้อนๆไปนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะไทยของเราค่ะก็ยังเปิดตัวไปไม่ครบนะคะ แต่ที่เปิดตัวไปแน่ๆแล้วก็มี ยี่สิบ คนด้วยกันค่ะซึ่งทัพวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราค่ะ สร้างผลงานกระหึ่มเวทีโลก ด้วยการจบอันดับ สิบสาม การแข่งขัน วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ รอบแรก รวมถึงรอบไฟนอลจบอันดับที่ แปด ก่อนที่จะมาสร้างผลงานนะคะ สะเทือน ซี วี ลีก สองพันยี่สิบสี่ คว้าแชมป์ สอง สนามติด ด้วยผลงานไร้พ่ายชนะรวด หก นัด สำหรับ ยี่สิบ สาวไทยของเรานะคะ ที่ได้ไปลุยลีกต่างประเทศก็ต้องบอกเลยว่าทำอาเซียนทึ่งมากๆค่ะ เพราะว่าทีมชาติไทยของเรานะคะ ไม่รู้นะคะว่าผลงานไปเตะตาต้องใจ ทำไมถึงได้เลือกทีมสาวไทยของเราออกไปพังงาดสู่เวทีระดับโลกกันหลายคนเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเรานะคะไปเริ่มต้นที่วิภาวีสีทองนะคะ ลีกเกาหลีใต้ สโมสรฮุนไดฮิลสเตท สอง ทัดดาวนึกแจ้ง ลีกญี่ปุ่น สโมสรวอลเลย์บอล พี เอฟ ยู บูแคส สาม ณัฐนิชาใจแสน ลีกญี่ปุ่น สโมสรวอลเลย์บอล พี เอฟ ยู บูแคส สี่ อัชราพรคงยศ ลีกญี่ปุ่น สโมสรวอลเลย์บอล เอ็น อี ซี เรดล็อกเก็ต ห้า หัตถยาบำรุงสุข ลีกญี่ปุ่น สโมสรโตโยต้าควินซี หก ชัชชุออนโมกศรี ลีกญี่ปุ่น สโมสรวิกตอรีนาฮิเมจิ เจ็ด ดลพรสินโพ ลีกญี่ปุ่น สโมสรอารันมาเละยามากาตะ แปด พรพันธ์เกิดปาด ลีกอเมริกา เก้า ปียนุชแป้นน้อย ลีกอเมริกา สิบ ธนัชชาสุขสด ลีกโรมาเนีย สโมสรลาปิดบูคาเรสต์ สิบเอ็ด จิราภานาหัวหนอง ลีกอาเซอร์ไบจาน สิบสอง โสรยาพรมล่า ลีกคาซัคสถาน สิบสาม สิริวัลดีแก้ว ลีกคาซัคสถาน สิบสี่ ทิชากรบุญเลิศ ลีกอาเซอร์ไบจาน สิบห้า ดารินปิ่นสุวรรณ ลีกไต้หวัน สิบหก จรัสพรบรรดาศักดิ์ ลีกไต้หวัน สิบเจ็ด สุทัศตาเชื้อวูหลิม ลีกฟิลิปปินส์ สิบแปด ทิชายาบุญเลิศ ลีกเวียดนาม สิบเก้า นุสราต้อมคำ ลีกอเมริกา และ ยี่สิบ นะคะ วิมลรัตนพันธ์ ลีกญี่ปุ่น ที่เพิ่งเปิดตัวไปสดๆร้อนๆ และอีกหนึ่งสาวไทยของเรานะคะ ที่กำลังถูกจับตามองมากๆ ว่าจะมีการเปิดตัวเมื่อไหร่ นั่นก็คือบีมพิมพิชยากกรำ ที่ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวลือว่าจะได้ไปเล่นลีกเยอรมัน แต่สุดท้ายนะคะ ก็ยังไม่ได้มีการเปิดตัวหรือว่าคอนเฟิร์มแต่อย่างใด ซึ่งก็ต้องรอติดตามกันต่อไปว่าสาวบีมของเรานะคะ จะได้ไปเล่นลีกไหน ถ้าหากมีอะไรเพิ่มเติมนะคะ แอดจะรีบนำมาเล่าสู่กันฟังทันทีค่ะเดี๋ยวเรานะคะไปดูคอมเมนต์บางส่วนกันบ้างดีกว่านะคะว่าแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยของเรารู้สึกอย่างไรบ้าง ที่สาวไทยของเราถูกส่งออกไปเล่นลีกนอกเยอะขนาดนี้ และอยากได้ว่าเป็นการทุบประวัติศาสตร์เลยทีเดียว คนไทยเก่งมากๆ สุดยอดเลย สาวไทยโกอินเตอร์สุดๆ สุดยอดมากๆ สาวๆ สาวๆ เก่งสุดๆ เป็นกำลังใจให้เสมอ สาวไทยของเรามีดีกันทุกคน ถูกส่งออกนอกกันเยอะมาก เชื่อว่าสาวไทยทุกคนที่ออกไปเล่นลีกนอกจะนำประสบการณ์กลับมาช่วยพัฒนาทีมชาติไทยของเราให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น รอการกลับมารวมทีมกับโค้ชออสนะคะ รอลุ้นและเป็นกำลังใจให้ทุกๆคน อยากเห็นฟอร์มตอนรวมตัวกลับมา เพราะทุกคนได้ไปเล่นลีกกันเยอะมาก อยากเห็นการกลับมาคุมทีมของโค้ชออสและนักกีฬาทุกคน คิดว่า วี เอ็น แอล หรือว่าการกีฬาแข่งขันปีหน้าต้องสนุกมากแน่ๆ รอชมการแข่งขันในปีหน้าเลยต้องมันดุเดือดสุดๆ นี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนนะคะ ที่แฟนๆ volleyball เข้ามาแสดงความคิดเห็น ซึ่งส่วนมากนะคะก็บอกว่า รอดูการกลับมาของทุกๆคน เพราะว่าปีนี้ต้องยอมรับค่ะว่าสาวไทยของเราเนี่ยขายออกไปเล่นลีกต่างประเทศกันเยอะมากๆ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือโค้ชออสนะคะ จะได้กลับมาคุมทีมชาติไทยอีกครั้ง ซึ่งตัวแอดเองนะคะ ก็รอติดตามผลงานสำหรับสาวไทยแล้วก็โค้ชออสกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง เชื่อว่าผลงานค่ะ จะต้องได้ไปโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบแปด อย่างแน่ๆ ซึ่งอยากให้ทุกคนนะคะ ร่วมเป็นกำลังใจให้นักกีฬาแล้วก็รวมไปถึงทีมงานสตาฟโค้ชทุกท่าน และทั้งหมดนะคะก็คือเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ